เช่นเดียวกันกับในกรุงเทพก็ต้องตามล่าตัวผัวเมียคู่นี้จะใช้คำว่าคู่ดีไหมเพราะว่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นกลุ่มกวนแก๊งขบวนการหรือเปล่า
อืม
ทำทีเข้าไปดูสร้อยข้อมือราคาแพงหลักล้านนะคุณ
โอ้
แล้วขโมยไปแบบเนียนๆเลย
เหรอ?
นาทีเกิดเหตุลองดูครับดูวงจรปิดฮะกล้องวงจรปิดนะฮะช่วงเย็นเมื่อวาน สิบหก เมษายนภายในร้านขายเครื่องประดับแบรนด์หรูแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น เอ็ม ศูนย์การค้าชื่อดังกลางกรุงภาพเหตุการณ์นี้สองคนนี้ครับผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งตรวจสอบแล้วเป็นชาวจีน
ค่ะ
ฝ่ายชายผิวขาวสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงขายาวสีดำใส่แว่นสายตาส่วนผู้หญิงสวมเสื้อยืดนี่นะฮะเป็นเหมือนเสื้อแขนยาวสีสีเทาๆอ่ะนะ
อืม
นี่นะฮะเสื้อยืดแขนยาวสีเทาๆแล้วก็กางเกงขาสั้นสีดำใส่แว่นสายตาแล้วก็สวมหมวกด้วยหมวกสีดำเดินเข้ามาที่ร้านแห่งนี้ครับทำทีมาดูเลือกหาเครื่องประดับสอบปากคำผู้จัดการร้านบอกว่าผู้ก่อเหตุลักษณะมาเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวแล้วเข้ามาที่ร้านไม่ได้พูดภาษาไทยใช้ภาษาจีนในการสื่อสารมาขอดูสร้อยข้อมือรุ่นที่เห็นหน้าจอนี้ครับมิ้น
เส้นนี้เลย
นี่หลายคนที่เป็น
แบรนด์นี้แพงนะ
แพงแพงคนที่เขาแบบเล่นของแพงแบรนด์เนมจะรู้เลยเพราะว่า
อืม ใช่
โลโก้นี่ชัดฮะ
ใช่ค่ะ
รู้เลยว่าแบรนด์อะไรเนี่ยบอกว่ามาขอดูสร้อยข้อมือรุ่น Yellow Gold ประดับไปด้วยเพชรเจรไนทรงกลม หกสิบเมตรเอาคุณดูสิเห็นไหมฮะปกติทั่วไปเนี่ยในแบรนด์เนี้ยเขาก็จะมีแบบธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้หวือห่วาไม่ได้แบบระยิบระยับมากก็มีแต่อันนี้เขาตั้งใจเลยว่าแบบมีเพชรด้วยอ่ะฝังเพชรด้วย
โอ้โฮ ใช เพราะมันแพงไง
น้ำหนักเพชรรวมแล้วประมาณ สองจุดสี่สอง กะรัตแล้วก็เป็นทองคำ สิบแปด เค มูลค่า หนึ่งล้านสี่หมื่น บาทครับสำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้ผู้หญิงอาศัยจังหวะที่พนักงานเผลอครับหยิบสร้อยข้อมือเอามาซ่อนไว้ในแขนเสื้อฝั่งซ้ายที่เธอใส่แขนยาวสีเทานั่นน่ะแล้วเอามือเนี่ยมือถือเนี่ยบังส่วนฝ่ายชายก็ทำทีตอนแรกกดโทรศัพท์มือถืออยู่ใช่ไหมครับก็ทำทีเก็บโทรศัพท์มือถือเข้ากระเป๋ากางเกงฝั่งขวาเหมือนสับขาหลอกอ่ะอันเนี้ยพร้อมใจกันเนี่ยเอามือลงเอามือถือเก็บ
อืม ใช่ แล้วก็เนี่ยล้วงเข้าไปเลย
แล้วก็เดินออกจากร้านไปอย่างรวดเร็วทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ห้างที่เกิดเหตุครับวันนี้ร้านซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับประตูทางเข้าทางออกของห้างปิดนะครับรปภ.คอยดูแลความปลอดภัยแล้วก็เก็บเพชรเครื่องประดับอะไรต่างๆเนี่ยเอาเข้าเซฟหมดละผู้จัดการร้านวันนี้ไม่สะดวกให้ข้อมูลใดๆครับความคืบหน้าทางคดีผู้กำกับการโรงพักปทุมวันครับเจ้าของพื้นที่บอกว่าหลังเกิดเหตุคนร้ายสองคนออกจากห้างปั๊บเดินสับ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 ไปขึ้นแท็กซี่หน้าห้างเป็นแท็กซี่ส่วนบุคคล โตโยต้าโคโรล่าสีเขียวเหลืองทะเบียนหนึ่งมม้าคอควายเก้าสามสองเจ็ดกรุงเทพ เพื่อหลบหนีครับ
ค่ะ
ที่ต้องรายงานละเอียดนี้เพื่อที่ว่า เผื่อเจ้าของรถตัวจริง
อืม
หรือสหกรณ์แท็กซี่ที่เป็นเจ้าของหรือต้นสังกัดทราบรายละเอียดจะได้ให้เบาะแสกับเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ ว่าไปส่งที่ไหนยังไง
รถนั้นใครเป็นเจ้าของใครเป็นคนขับใครเช่าขับหรือเปล่าในช่วงเวลานั้นตำรวจวิทยุสกัดนะฮะปรากฏแท็กซี่คันนั้นน่ะคือวิ่งออกมาแล้ววิ่งทางถนนพระรามเก้าไปขึ้นด่วนดินแดงมุ่งหน้าดอนเมืองครับ
อุ๊ย
เกือบจะจับได้
ไปสนามบินใช่ไหม?
มันคลาดกันนิดเดียวอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าแท็กซี่คันนั้นน่ะ เป็นแก๊งเดียวกันกับสองคนนี้ไหมพาหลบหนีหรือเปล่าเพราะตรวจสอบแล้วชื่อผู้ครอบครองรถเป็นคนละคนกันกับคนขับ
อ้าว
ตำรวจอยู่ระหว่างการเรียกตัวผู้ครอบครองรถ มาสอบถามครับ คาดว่าคนขับแท็กซี่ที่มารับสองคนนี้ไปเนี่ยอาจจะเป็นแก๊งเดียวกันกับคนร้ายก็ได้ คนครอบครองรถจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรอันนั้นต้องสอบปากคำก่อนนะฮะ พฤติกรรมของแท็กซี่ขับวนวนวนอยู่หน้าห้าง เหมือนรอ
อืม
แล้วพอสองคนนี้ออกมาปั๊บก็รับขึ้นรถเลยแล้วมุ่งหน้าถนนพระรามเก้าขึ้นด่วนดินแดงมุ่งหน้าดอนเมืองเหมือนวางแผนเส้นทางเป็นอย่างดี
ค่ะ
แล้วเขาเลือก ข้อมือเส้นนี้ด้วยอะ
ก็ตัง คงต้องคิดมาแล้วอะ
ล้านสี่หมื่นบาทนะฮะ
อืม
วันนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ได้เรียกพนักงานในร้านรวมถึงผู้จัดการมาให้ปากคำนะครับตำรวจอยู่ระหว่างการไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุและไล่วงจรปิดในห้างดังกล่าวและเส้นทางการหลบหนีตอนนี้ตำรวจใช้วิธีการสอบสวนและแกะรอยสองคนร้ายชาวจีนวิธีเดียวกันกับที่ใช้จับคนร้ายแก๊งฉกเพชรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คุณผู้ชมครับมิ้นครับในประเทศไทยนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกนะที่มีการแบบขโมยไปแบบนี้ด้วยข้าวของมูลค่าราคาแพงเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ฮะคนต่างชาติมาขโมยเพชรขโมยของมีค่าเครื่องประดับเนี่ยเป็นคดีดังเอาเบื้องต้นนะฮะ จับได้และจับไม่ได้สามคดี ปีสี่เก้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ศูนย์การค้าเดียวกันเลยห้างเดียวกันเลยใจกลางกรุงครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แหละตอนนั้นคนร้ายเป็นผู้ชายห้าคนผู้หญิงหนึ่งทำทีมาดูเพชรและขโมยก่อนจะขึ้นแท็กซี่หลบหนีไปและยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ ถัดมาปีห้าแปดภายในงานจิวเวลรี่ที่เมืองทองธานีคนร้ายขโมยเพชรมูลค่าแปดล้าน
ค่ะนี่
แปดล้านนะฮะ คือเตรียมเพชรปลอมมาสลับกับของจริงอ่ะคุณ
โอ้โฮ นี่คือเตรียมการมาแน่นอนอะ
คุณคุณไหมฮะเหตุการณ์นี้เป็นข่าวลือลั่นเลย ผู้หญิงถึงขั้นว่ากลืนเพชรลงท้อง เอ็กซเรย์ออกมาเจอเพชร อยู่ที่ก้น นี่นะฮะ
โอ้โฮ นี่ดูหนังมาแล้วล่ะ
ต้องใช้วิธีการสวนทวารเพื่อเอาเพชรออกมา
อื้อฮือ
คุณ นี่ฮะเหตุการณ์นี้จับได้
ค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งปีห้าเก้าครับในงานจิวเวลรี่ที่เมืองทองเหมือนกันแก๊งชาวฟิลิปปินส์ห้าคนขโมยเพชรมูลค่า สามแสน กว่าบาทและตำรวจไปตามจับได้ที่สนามบิน ยกตัวอย่างสามเหตุการณ์ สองเหตุการณ์จับได้อีกหนึ่งเหตุการณ์เมื่อปีสี่เก้ายังจับไม่ได้แล้วเมื่อวานนี้มาเกิดขึ้นอีกแล้วขอให้จับให้ได้โดยเร็วครับ